สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับชุดอัปเกรดเครื่องเสียงรถยนต์นะครับกับรถ Toyota Fortuner Legender ที่เป็นชุด เจ บี แอล นะครับเดิมโรงงาน ผู้ใช้รถส่วนมากนะครับจะเจอปัญหาลำโพงหลังดังเบานะครับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังนะก็จะบ่นว่าข้างหลังเนี่ยไม่ได้ยินนะครับส่วนด้านหน้านะครับก็เร่ง volume ซะเยอะนะครับโดยที่ข้างหน้านะครับความดังเพียงพอแต่ด้านหลังเนี่ยไม่ได้ยินนะครับก็จะ มีคำบ่นนะจากผู้นั่งแถวสองนะครับแล้วก็เสียงเบสนะครับที่น้อยนะครับเบสไม่ตึ๊บเบสไม่สะใจ ผมแนะนำนะครับชุดอัปเกรดนะครับ sub box ที่มีระบบ ดี เอส พี ในตัวแล้วก็มีกำลังขับในตัวนะครับที่จะสามารถเอาไปขับลำโพงนะคู่หลังได้ลงตัวนะครับส่วนลำโพงคู่หลังนะครับก็จะใช้เป็นลำโพงแกนร่วมนะครับของแบรนด์ EMBLAZE เดี๋ยวมาดูนะครับข้อมูลของลำโพงแล้วก็ sub box กันนะครับลำโพงนะครับผมแนะนำนะครับให้เปลี่ยนลำโพงที่ประตูหลังเป็นแกนร่วมนะครับคือจะมีทั้งเสียงกลางนะเสียงเบสแล้วก็เสียงแหลมอยู่ในตัวนะสามารถจะถอดลำโพงเดิมออกมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นลำโพงตัวแกนร่วมเข้าไปแทนที่ได้นะครับนี่ก็จะมีเสียงแหลมครบเลยนะครับในตัวเดียวนะที่จะเพิ่มมิติในการฟังด้านหลังที่ไพเราะมากขึ้นนะครับสเปคนะครับของลำโพงนะครับที่ระบุไว้ด้านหลังกล่องนะครับมีสเปคมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นลำโพงขนาด หกจุดห้า นิ้วรับกำลังขับสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์รับกำลังขับ อาร์ เอ็ม เอส ที่ หกสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับตัวนี้ไว้คอยที่ ยี่สิบห้า มิลค่าความต้านทานที่ สาม โอห์มนะครับแม่เหล็ก สิบสี่ ออนซ์นะครับสามารถทำงานได้ตั้งแต่ เจ็ดสิบ เฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบสอง เค เฮิรตซ์นะครับความไว หนึ่ง วัตต์ต่อ หนึ่ง เมตรที่ แปดสิบแปด ดี บี นะครับตัวนี้เป็นรุ่น อี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า เอส นะครับของแบรนด์ EMBLAZE นะครับแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ Interbrand นะครับเป็นเทคโนโลยีเยอรมันด้วยนะครับแบรนด์ EMBLAZE ติดตั้งแทนที่ลำโพงเดิมนะครับที่ประตูหลังนะครับส่วน sub box นะครับตัวนี้เป็นของแบรนด์ Blaupunkt รุ่น เอ็กซ์ แอล เอฟ แปดหนึ่งสองศูนย์ เอ ดี นะครับเป็น sub box ที่มี ดี เอส พี ในตัวนะครับสามารถใช้ภาคขยายของเขาเนี่ยไปขับลำโพงนะเพิ่มได้นะครับก็จะเอาไปขับลำโพงคู่หลังนะครับแล้วก็ control ด้วยระบบ ดี เอส พี นะครับ sub box ขนาด แปด นิ้วตัวนี้นะครับก็จะติดตั้งไว้ใต้เบาะฝั่งขวานะครับแล้วก็ใช้ภาคขยายของเขาไปเชื่อมต่อกับลำโพงแกนร่วมนะครับที่ประตูหลังนะครับตัวนี้ในการเชื่อมต่อของเขานะครับก็จะมีชุดอุปกรณ์สายที่จะต่อช่องสัญญาณ High Level นะครับคือต่อสัญญาณจากสายลำโพงเดิมรถนะครับมาเข้าที่ตัว sub box หรือว่า ดี เอส พี นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ใช้ภาคขยายของเขานะครับตัวนี้ไปขับลำโพงที่ประตูหลังนะที่เป็นลำโพงแกนร่วมนะครับได้อย่างลงตัวนะครับที่ sub box นะจะมีชุดสัญญาณ output นะครับที่สามารถไปต่อ power amp เพิ่มเติมได้นะครับมีช่องเสียบต่อ ยู เอส บี เพลงได้ด้วยนะครับมีช่องเสียบต่อรีโมทคอนโทรลนะได้นะครับ sub box ตัวนี้ นะครับของแบรนด์ Blaupunkt นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับสเปคข้างกล่องนะครับสเปคข้างกล่องที่เขาระบุตัวนี้เป็น ดี เอส พี นะครับกำลังขับ อาร์ เอ็ม เอส นะครับอยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์คูณสี่โหลดที่ สี่ โอห์มนะครับกำลังขับ อาร์ เอ็ม เอส นะครับห้าสิบ วัตต์คูณสี่โหลดที่ สอง โอห์มมีกำลังขับสูงสุดนะครับที่ สองร้อย วัตต์ สามารถที่จะ รองรับโอห์มนะครับโหลดต่ำได้ที่ สอง โอห์มนะครับค่าความเพี้ยน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรับไฟตั้งแต่ สิบ โวลต์ถึง สิบสี่ โวลต์นะครับตัวนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับกับแบรนด์ Blaupunkt นะครับ sub box แปดนิ้ว ดี เอส พี นะติดตั้งไว้ใต้เบาะฝั่งทางขวามือ ตัว sub box นะครับ ดี เอส พี ก็จะมีจอนะที่สามารถ control แสดงผลบนจอแล้วก็ control เดินหน้าถอยหลังเพลง หรือว่าจะ control ระบบ นะครับการเซตค่าต่างๆได้นะครับเลือกซอสหรือว่าแหล่งที่มาของสัญญาณได้นะครับครบนะครับชุดนี้นะครับเหมาะกับติดตั้งนะเพื่ออัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถยนต์นะครับกับ Toyota Fortuner Legender นะครับที่เป็นระบบเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับซึ่งระบบเดิมโรงงานนะครับก็ทำมาดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ดีสำหรับบางท่านนะครับบางท่านก็อาจจะอยากจะฟังความคมชัดด้านหลังนะครับแต่จริงระบบเขาออกแบบมาฟังแนว front stage นะครับคือฟังเวทีเสียงด้านหน้าท่านที่นะครับเจอปัญหานี้อยู่นะครับที่ผู้นั่งด้านหลังบ่นนะว่าด้านหลังเนี่ยไม่ได้ยินเสียงนะครับแล้วก็เบสไม่แน่นกระชับนะครับชุดอัปเกรดชุดนี้นะครับก็เหมาะกับรถ Toyota Fortuner Legender นะครับที่เป็นระบบเครื่องเสียง เจ บี แอล นะที่จะเพิ่มความไพเราะน่าฟังนะครับแล้วก็เสียงเบสที่แน่นตึบแล้วก็มีมิตินะครับให้กับรถรุ่นนี้นะครับท่านที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลหรือว่าเข้าไปดูในตะกร้าได้นะครับ